สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับกุ๊กไก่และรายการ Break a leg สุดๆ ไปเลย รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับศิลปะ และละครเวทีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในแง่มุมต่างๆ ที่น่าสนใจนะคะ และในวันนี้ค่ะกุ๊กไก่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Demo Crazy Studio นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามีโปรเจกต์ละครเวทีที่มีชื่อว่า Demo Classic Volume หนึ่ง นั่นเองค่ะ เป็นการรวบรวมเอาละครเวที สาม เรื่องนะคะ มาไว้ในโปรเจกต์นี้ และเรื่องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักค่ะ แต่ว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับทั้งผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าผู้กำกับคนนี้เป็นผู้ชายที่มากความสามารถจริง ๆนะคะ เขาคนนี้จะเป็นใครติดตามได้กับ Break a leg เทปนี้นะคะ กับละครเวทีที่มีชื่อว่ารักทรยศค่ะ
มันจะเป็นช่วงเวลาช่วงเวลานะฮะช่วงเวลาจากพศนี้ถึงพศนี้ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ของ สามคนผัวเมียสามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะเขาก็แต่งงานกันเสร็จแล้วก็คราวนี้ว่าเขาก็รู้จักกับเพื่อนของสามีนะฮะก็สามคนนี้ก็สนิทกันมากแต่คราวนี้ทางผู้หญิงก็มีความสัมพันธ์กับผู้ชายทั้งสองคน
ค่ะ
Four thousand feet per second.
Take a Break สัปดาห์นี้
เรามีการแสดงดีๆ จากกลุ่มละครเวทีเจ๋งๆ Before Theater
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กับผู้กำกับคนเก่งค่ะ ที่ต้องบอกว่าแหมผู้ชายคนนี้นะคะ มีหลายบทบาทเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับนักแสดงแล้วก็อะไรอีกบ้างนะคะ ต้องคุยกับพูดคุยกับพี่เขาเองแล้วกันนะคะ พี่บิ๊กดำเกิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอต้อนรับด้วยนะคะ พี่เอี่ยวที่เป็น Art Director ของละครเวทีเรื่องนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างต้องให้เกริ่นกับคุณผู้ชมก่อนนะคะสำหรับแฟนๆรายการ Break a leg ก็อาจจะเคยเห็นหลายเทปมาแล้วนะคะ ที่เป็นผลงานของพี่บิ๊กที่ผ่านมาหรืออาจจะเคยได้ยินชื่อบ้าง แล้วก็หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะนอกจากผู้กำกับแล้วทำอะไรอีกบ้างคะ
ก็สอนหนังสือนะครับสอนหนังสือแล้วก็เขียนบทโทรทัศน์นะฮะบทละครโทรทัศน์แล้วก็เขียนบทหนังเป็น acting coach
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าฮะ
ทำทั้งหนังทั้งละครโทรทัศน์แล้วก็ละครเวทีด้วย
อ่าฮะ ครับแต่ส่วนใหญ่เป็นละครเวที
อย่างนี้ อืมค่ะแล้วอย่างนี้ความแตกต่างระหว่างตอนที่เราทำงานโทรทัศน์แล้วก็อยู่ดีกระโดดมาทำงานละครเวทีรู้สึกว่ามันต่างกันมากไหมคะ
คือจริงๆแล้วไม่ได้มากระโดดทำละครเวทีนะคือทำละครเวทีมาก่อน
แล้วก็ไปทำโทรทัศน์บ้าง
อ่าไปทำโทรทัศน์บ้างทำหนังบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะความแตกต่างก็คือเรื่องที่เห็นชัดๆเลยคือชนิดของงานอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นงานละครเวทีเนี่ยเราจะหนักไปทางด้านกำกับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ด้านกำกับนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นแบบการดัดแปลงบทนะฮะถ้าเป็นละครโทรทัศน์เราคือเราก็จะเป็น คนคิดพล็อตหรือไม่ก็เป็นคนเขียนบทโทรทัศน์เป็นหนังก็เขียนบทหนังแล้วก็เป็น acting coach คือฝึกนักแสดง
โอ้โหหลายบทบาทหลายอย่างมาก
อะไรเงี้ยอ่าฮะ อ่าฮะ
อย่างนี้จัดสรรเวลายังไงคะเวลาที่เราต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน
แบ่งวันฮะ
แบ่งวัน
แบ่งวันส่วนเอาง่ายๆเลยคือแบ่งวันวันนี้อันนี้วันนี้อันนี้พอตื่นเช้ามามันจะได้จูนอินได้ว่าทำอะไร
เราต้องจูนตื่นขึ้นมาตอนเช้าต้องจูนก่อน
<laughs> ครับอืม
นะคะแล้วสำหรับละครเวทีเรื่องนี้ค่ะรักทรยศนี้คือเป็นคนเขียนบทใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้คือเอ่อมีการ adapt เปลี่ยนแปลงบทยังไงบ้างจากต้นฉบับ
ก็ ไม่ใช่คนเขียนบทนะครับคือบทเรื่องนี้มันมีเค้าโครงมาจากเรื่องเอ่อ Betrayal ของ Harold Pinter
ค่ะ
นะฮะเป็นบทของอังกฤษนะครับเสร็จแล้วก็เอ่อก็มีคนแปลนะฮะมีมีคนแปลมาแล้วเสร็จก็เราก็เอามาปรับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ต้องปรับเปลี่ยนยังไงบ้างให้เข้ากับบริบทหรือว่าเข้ากับคนดูของบ้านเราคะ
ก็คือ ก็คืออันแรกคือมันเป็นเรื่องของฝรั่งใช่ไหมฮะเรื่องของฝรั่งเพราะฉะนั้นว่า เราก็ทำให้เป็นเรื่องของไทยซะนะฮะก็คือเหตุการณ์ก็คือให้ตัวละครเป็นคนไทยนะฮะเป็นคนไทยชื่อคือคนไทยอะไรเงี้ยเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมก็เป็นไทยๆนะฮะเพราะว่ามันก็จะทำให้รู้สึกว่าเออใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอยากให้พี่บิ๊กลองเล่าพล็อตเรื่องแบบย่อๆสำหรับเรื่องนี้
เพราะเรื่อง เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเอ่อจะเล่าภาพแบบต้นกลางจบปกติไม่ได้เพราะว่ามันไม่รู้จะจบตรงไหนเลยไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเพียงแต่ว่ามันเป็นมันเป็นละครที่เราจะเรียกกันติดปากเล่นๆว่าละครโมเมนต์น่ะก็คือ
อืม ยังไงคะ
ละครมันจะเป็นช่วงเวลาช่วงเวลานะฮะช่วงเวลาจากพศนี้ถึงพศนี้ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ของ สามคนผัวเมียว่างั้นเถอะ
สามคนผัวเมีย
สามคนผัวเมีย
ปกติจะได้ยินแบบว่าสองคนผัวเมียอันนี้เป็นสามแล้ว
อ่าฮะเป็นสามคนผัวเมีย
ก็เลยกลายเป็นทรยศอะไรขึ้นมา
อ่าฮะก็คือเป็นเรื่องของ สามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะเขาก็แต่งงานกันเสร็จแล้วก็คราวนี้ว่าเขาก็รู้จักกับเพื่อนของสามีนะฮะก็รู้สามคนนี้ก็สนิทกันมากแต่คราวนี้ทางผู้หญิงก็มีความสัมพันธ์กับผู้ชายทั้งสองคน
ค่ะ อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ยก็หนึ่งหญิงสองชายนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะก็เลยเป็นอะไรที่ต้องไม่ได้ดำเนินเรื่องมาตั้งแต่
อ่ะ
เริ่มแบบนี้แล้วก็จบแบบนี้แต่ว่าเป็นรูปแบบการนำเสนอที่แบบว่าอาจจะมีบาง
อ่าฮะ
moment ที่แบบ pop up ขึ้นมา
ใช่ใช่เป็นช่วงเวลาที่ที่เกิดปัญหาขึ้นในในใน ในในเขาเรียกนะในช่วงที่เขามีความสัมพันธ์กันอะนะ
มัน
ค่ะ
ฮะมันเป็นแล้วก็มันเป็นแบบว่าช่วงเวลาต่างๆนะฮะที่เขาเอ่อมีเรื่องกันขึ้นมา
มันเหมือนกับเป็นความทรงจำเหมือนเราคบใครสักคนเราเลิกกันไปอย่างเงี้ยเราคงจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นยังไงแต่เราจะจำได้เป็น
ค่ะ
moment moment สลับไปสลับมา
อืมฮึ
อื
การดำเนินเรื่องจะคล้ายๆอย่างนั้นผมว่า
ใช่แล้วก็ไม่ได้เล่าแบบให้แบบว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถึงสิบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบว่าเริ่มต้นฉากแรกมันคือฉากสุดท้าย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงนะฮะก็ไปทีละ step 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 ไม่ได้เรียงแบบหนึ่งถึงสิบ
แต่ก็ไม่ได้เรียงย้อนแบบเก้า แปด เจ็ด หก ห้าเหมือนกัน
ใช่เออ
ดังนั้นต้องดูคือแต่ละซีนมันจะเชื่อมกันด้วยความหมายอะไรบางอย่างที่มัน
ค่ะ
อือฮึ
ทอดต่อกันไป
แล้วอย่างนี้สำหรับใครที่อาจจะไม่คุ้นชินหรือว่าคุ้นเคยกับการดูละครเวทีหรือว่าเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยมาดูเรื่องนี้ด้วยความที่มันไม่เรียงลำดับเนื้อเรื่องแบบนี้เขาจะเข้าใจยากง่ายแค่ไหนคะ
เอ่อ อาจจะตอนแรกอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าแบบเอ่อ ลักษณะละครเวทีซึ่งมันต่างจากหนังหรือว่าจากเอ่อ ละครทีวีที่เราดูโดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่าเรื่องตามลำดับเวลาใช่ไหมฮะแต่ละครเวทีเนี่ยจริงๆมันเล่าแบบไหนก็ได้
ค่ะ อืม
เอ่อ คือถ้าสมมติว่าจะมาเอาอ่าดูเอาเรื่องอะไรเงี้ยแล้วอาจจะงงเล็กน้อยในช่วงต้นๆเพราะว่าละครเวทีมันมีวิธีการนำเสนอซึ่งซึ่งหลากหลายมาก
ค่ะ
มีหลายแบบมากมีรูปแบบหลายแบบมากที่ไป ไปมากกว่าหนังหรือทีวีทำได้
ค่ะ
นะฮะก็คือแบบว่าเอ่ออยากให้ ทำใจสบายๆมาดูแบบ
ชิล
สบายๆชิลๆ
มารับความรู้สึกเปิดใจมา
เออว่าแต่ละเอ่อแต่ละซีนเนี่ยมันเป็นยังไงยังไงยังไงสักพักเนี่ยในหัวของเขาเนี่ยในแต่ละคนน่ะจะไปปฏิปต่อประกอบกันเอาเอง
อืมเหมือนหลายๆครั้งที่แบบว่าเราดูหนังหรือว่าดูละครเวทีแม้กระทั่งหนังเองก็มีวิธีการเล่าเรื่องที่หลาก
อ่า
หลากหลาย
หลายเหมือนกันแต่
หลากหลายเหมือนกันในแบบของ
ไม่ต่อเนื่อง
พอ
หนังอืม
ท้ายที่สุดแล้วพอเราดูจบเรื่องแล้วเราก็จะแบบเอ๊ะ
ประมวลผลได้
อ๋อ ตอนแรกที่เราไม่เข้าใจมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแปลว่าละครเวทีเนี่ยถ้าสมมติเราดูไปแล้วเราอยากจะมาดูรอบสองรอบสามนี่ก็คือมันก็จะสนุกไปอีกแบบนี้
จริงๆจะ
อ่าใช่
ใช่ไหมคะ
สนุกยิ่งขึ้นนะ
สนุกยิ่งขึ้นด้วย
เพราะไปเออเรา
เพราะว่ามันจะเข้าใจเรื่องมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่เราอาจจะไปเจอรายละเอียดอะไรที่ที่ที่มากกว่าเดิม
ใช่ รอบแรกเราดูบางทีเราเก็บไม่หมดไงอย่างผมผมเป็นคนดูละครเวทีสองเรื่องสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
รอบที่สองนี่จะดูมันมากเพราะเราโอ๊ยเฮ้ยตรงนี้เราไม่เห็นรอบที่แล้ว
อือฮึ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ